50 with Meow กลับมาแล้วจ้า Meow เองนะคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ 50 เนาะตอนนี้ก็ <laughs> เกษียณมา 2 ปีครึ่งแล้วค่ะ เราวันนี้ เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเนาะการเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดของตัวเราเองนี่แหละ ก็ในวันนี้เราต้องยอมรับเลยนะว่าเป็นวันที่เรารู้สึก เฉยชา เนาะ เฉยชารู้สึกไม่ยินดียินร้ายกับความทะเยอทะยานกับความสำเร็จกับความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองเราต้องขอโทษขออภัยด้วยการที่เราพูดออกมาอย่างนี้เนาะเพราะว่า เรา2 ปีแล้วอะ เราอยู่กับตัวเองเราพัฒนา เขาเรียกว่าพัฒนาเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดของตัวเองอะมาจนถึงในจุดที่เรารู้สึกเฉยเฉย เรารู้สึกเฉยเฉยเราไม่ได้อยาก จะเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ฉันเก่งฉันต้องเก่งกว่านี้ฉันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเองให้ได้ มากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเดินอยู่ ในบันไดขั้นบันไดที่4ที่5เราก็อยากจะขึ้นไปอยู่ขั้นบันไดที่9ที่10แบบเหมือนที่ top อะไรเงี้ยเหมือนสมัยก่อนที่เรา ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเนาะแล้วก็ คิดเนาะ create งาน ใส่ใจในงานมองหาวิธีการที่จะพัฒนางานของตัวเองยังไงให้มันออกมาดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือสมองเราเนี่ยจะเป็นคนที่คิดไม่หยุดเนาะ ตอนทำงานเนี่ยเราถ้าเจอปัญหาเนี่ยเราก็ไม่เป็นคนที่ไม่ได้ย่อท้อกับปัญหานะเจอปัญหาเราก็แก้ไขหาวิธีแก้ไขแล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็พัฒนา ตัวเองจากปัญหาเหล่านั้นเนาะแต่พอมาตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า เราชอบที่จะ slow slow ช้าช้าไปตามประสาของเราความสุขของเรามันไม่ได้อยู่ที่ ตัวเงิน เป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านนะ ไม่ได้อยากที่จะมีจะได้ขนาดนั้นไม่ได้อยากที่จะ เป็นคนได้รับการนับหน้าถือตา <laughs> ไม่ได้อยากเป็นสปอตไลท์ไม่ได้อยากเป็นคนเก่ง ไม่ได้อยากเป็นคนที่ smart หรืออะไรแล้ว คืออยากเป็นแค่ Meow <laughs> อยากเป็นแค่ตัวเองเนาะเป็นคนที่อยากจะไปไหนก็ได้ไป อยากจะกินอะไรก็ได้กิน ซึ่งทุกวันนี้ถามว่าเราไม่ได้อยากกินอะไรที่มันฟุ้งเฟ้อหรืออะไรเลย กินแค่อิ่ม อยากกินอะไรก็คือเหมือนวันนี้ฉันอยากกินกะเพรา <laughs> วันนี้ฉันอยากกินก๋วยจั๊บยวน วันนี้ฉันอยากกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็อาจจะเกเรหน่อยอยากกิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้กินอย่างเงี้ยก็อยากกินอะไรที่มัน easy easy ง่ายๆ แล้วก็ได้ไปไหนได้ไปเที่ยวได้ไปเจอสถานที่ใหม่ๆ หรือเจอที่เก่าๆก็ได้ แต่ก็ เป็นที่สวยๆ เป็นที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ยก็คือเหมือนจะได้กิน อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากจะไปไหนก็พอจะได้ไปนะ อยากจะออกกำลังกาย อยากจะนอนตื่นสาย อยากจะนอนตื่นเร็ว อยากที่จะ สวดมนต์ไหว้พระ อยากที่จะไปไหว้พระวัดไหนก็ได้ไป แค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วเนาะ เราไม่ได้อยากที่จะ เป็นคนเก่ง อยากที่จะนั่งอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองแบบเป็นเล่ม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 เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเรามีหนังสือที่อ่าน พัฒนานู่นนี่นั่นแนวความคิดอะไรต่างๆนานาเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนนะตอนนี้หนังสือเราก็มีอยู่เราก็ จะยื่นต่อให้ใคร <laughs> ใครอยากจะอ่านไหมเพื่อนฝูงก็ไม่มีใครมารับ ไม่มีใครอยากจะเอาต่อจากเราเลย เราก็เลยมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ เรากลายเป็นเฉยชามากกับ ความสำเร็จของคนอื่น เฉยๆความมุ่งมั่น ความอยากที่จะพัฒนาตนเอง ความทะเยอทะยานของเขา เรารู้สึกว่า ทำไปทำไมวะ <laughs> จริงเรารู้สึกอย่างนี้จริงๆ เราต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะคือในมุมของเราเรามองไงเรามองคือเราก็มองจากพื้นฐานของเราใช่ไหมเรามองจากพื้นฐานของเราอย่างเงี้ย ว่าจะทำไปขนาดนั้นทำไมเนาะคือแบบ อันนี้เรามองสำหรับคนที่มันคล้ายๆกันกับเราอ่ะคล้ายๆกันกับเราก็คือเป็นคนที่ไม่มีลูกไม่มีเต้าอะไรพวกลักษณะอย่างเงี้ย แต่เราเข้าใจนะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนาะมีคนที่จะต้องดูแล มีคนที่เขาจะต้องแบบเลี้ยงดูข้างหลังอีกหลาย ๆ คนเนี้ยเขาก็จำเป็นที่จะต้อง ก้าวเนาะก้าวเดินพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะต้องนำพาทั้งครอบครัวไปให้ตลอดรอดฝั่งแต่เพื่อนเราในหลายคนก็จะเป็นคล้ายๆกับเราอะ ถามว่าเขาผิดไหมที่เขา แสวงหาความรู้แสวงหาความสำเร็จมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองแล้วก็ทะเยอทะยานก้าวต่อไปไม่ผิด เขาไม่ผิดแล้วก็ดีด้วยเนาะมันดีด้วยเพราะว่าหนึ่งมันก็ดีกับตัวเขาเองดีกับ คนรอบข้างเนาะดีกับองค์กรดีกับสังคมดีกับประเทศชาติแต่ ด้วยความที่เรามอง เรารู้สึกว่า คือตอนนี้เรา ความเขาเรียกว่าอะไร เป้าหมายในการใช้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปไงพอเรามองเห็นคนที่ยังวิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่อะแล้วเหนื่อยอะแล้วเหนื่อยซึ่งเรามองว่ามันเหนื่อยเกินไปมันเหนื่อยเกินไป สำหรับคนคนนั้นที่จะทำขนาดนั้นมันเปล่าประโยชน์ มันเปล่าประโยชน์มากเพราะเอาจริงๆเวลาของเราอะเนาะ เวลาของเราอะมันก็มีอยู่บนโลกเนี้ย ทุกคนมันจะมีเวลา ต้นจนจบ ซึ่งก็ไม่รู้ใครจะยาวใครจะสั้นใครจะอะไรเนาะก็คือ เรามีเวลาอยู่บนโลกนี้เพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ถ้าเราจะเอาทั้งชีวิตของเรา ไป ผีบ้าผีบอทำบ้าบอทำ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  คิดหนักพัฒนาวิ่ง สุดแบบเหมือนไม่หยุดนิ่งอ่ะไม่หยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็วันใดวันหนึ่งเราก็ไปโดยที่ ในวันที่เราไป เราไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลย อะไรสักอย่างเราก็เอาไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายของเราเรายังต้องสละทิ้งมันเนาะมันยังต้องเขายังต้องเอาไปเผาเอาไป มันก็ย่อยสลายอะไรไปไม่รู้ตัวเราจะไปเราไม่รู้เหมือนกันชีวิตหลังการตายเราไม่รู้ ก็ที่เห็นก็คือ ไม่มีใครเอาอะไรไปได้เนาะเราก็ขอแค่เรามีความสุขไม่ตึงตัวเองจนเกินไปอะไรลักษณะอย่างเงี้ย สนุกสนานกับชีวิต ถามว่าชีวิตเราอ่ะมันมีความทุกข์ไหม มันมีนะ ความทุกข์มันมีเหมือนกันทุกคนเนาะชีวิตมีทั้งทุกข์ทั้งสุขมันผสมปนเป มันมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันก็ผ่านไป ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขมันมีเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปเราก็แค่เดินต่อเนาะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วงทุกข์มันก็แย่เหมือนกันนะมันก็แย่ก็ต้องพยายามที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองพยายามที่จะมองหาเขาเรียกว่าอะไร มองหา positive เนาะ มองหาความคิดที่ positive ที่จะได้ผ่านในช่วงที่มันแย่ๆตรงนั้นไปได้เนาะ ก็นั่นแหละเราก็ ไม่รู้เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงที่เราไม่ได้รู้สึก ยินดียินร้าย กับ ความ สำเร็จ อีกต่อไปละ ถามว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราต้องไปทำงานนะเราพูดจริงๆ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องกลับ ไปทำงานมันอาจจะมีความจำเป็นก็ได้เนาะเพราะว่า ยังไงอะคือในตอนนี้สถานการณ์ เศรษฐกิจอะไรมันไม่ค่อยดีเนาะ แต่ การที่เราจะกลับ ไปทำงานเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็แค่เพื่อการ ที่ดำรงอยู่ของเราเท่านั้นเนาะเรารู้ว่าเราต้องการแค่ไหน เรารู้ว่าเรา กินแค่ไหนอิ่มใช้แค่ไหนพอเราก็จะหาแค่นั้นเราไม่ไปทำอะไรให้มันเยอะ แล้วเราก็จะไม่ขอปวดกระบาลเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกตัวเองเลยว่าเฮ้ยไองานที่ตัวเองทำมันเครียด มันกดดันมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน depress มากๆนะมัน stress มันอะไรหลายๆอย่างแต่ตอนที่ทำงานอยู่ไม่รู้สึก เพราะว่ามันเป็นความเคยชินมันเป็นอะไรที่เราทำเป็นประจำเนาะแล้วเราก็เจออย่างนั้นมาตลอดนะเราก็มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่พอเราออกมาเนี่ยมัน2 ปีกว่าแล้วเรานั่งมองไปโอ้ ก็หนักหนาเอาการเหมือนกันนะแล้วเราก็ยังมองเห็นเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆน้องๆที่ยังทำงานอยู่ ก็ยังเจอปัญหา ยังเจอปัญหาแบบทุกๆคนเจอ บางคนก็มาบ่นเรื่องงานหรือ ปัญหาคนปัญหาอะไรในที่ทำงานนะก็ มาบ่นมาเล่ามาอะไรให้ฟังเนี่ยเราก็เลยมองว่า ถ้ายังทำงานอยู่ปัญหาเหล่านี้มันก็ยังอยู่ มันจะไม่ไปไหนต่อให้ย้ายที่ทำงานใหม่ ก็ไปเจอปัญหาใหม่ๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอเรื่องอะไรเนาะถ้าอยากที่จะไม่มีปัญหาเลยในการทำงานนะมี วิธีเดียว ไม่ทำงาน <laughs> ไม่ต้องทำงานก็จะไม่มีปัญหาเรื่องงานนั่นเองเนาะเหมือนอย่างเราอ่ะไม่มีปัญหาเรื่องงานเพราะอะไรเพราะฉันไม่ทำงานฉันก็อยู่ของฉันแล้วแต่ฉันก็มามีปัญหาส่วนตัวเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็โอเคปัญหาส่วนตัวของเราเราก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองไงมันก็ไม่มี pressure ไม่มีปัจจัยไม่มีอะไรที่จะมา เขาเรียกว่ามา interrupt หรือมาอะไรเราเนาะเราก็จัดการแก้ไขไป นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่า คือ มันไม่ผิดนะสำหรับคนที่เขายังมุ่งมั่นทะเยอทะยานอะ แล้วเราก็ไม่ผิดด้วยเหมือนกันที่เราคิดอย่างนี้มันเพราะว่า คนเราอะมัน มุมมองมันแตกต่างกันไปแล้วไง ใช่ไหมการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตของเรามันเป็นคนละทางกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเขายังทำงานอยู่เขายังสนุกสนานเขายัง enjoy ที่จะทำตรงนั้นอยู่เขาก็ทำไปเนาะ เขาก็ตรงนั้นคือความสุขของเขาแต่สำหรับเรา เราก็ เดินออกมาจากเส้นทางตรงนั้นเนาะแล้วก็เดินตามประสา นั่งพักบ้าง นั่งพักมั่ง นอนข้างทางมั่ง เดินมั่งวิ่งมั่งแล้วแต่อารมณ์เนาะมีมะมีนะบางครั้งก็อยากจะวิ่งเหมือนกัน แต่ว่าวิ่งแป๊บนึงเหนื่อยแล้ว แล้วก็อ่ะพักหยุดแล้วก็เดินใหม่ ก็คือ เขาเรียกว่า ทางของเราอ่ะมันอยู่ที่เราจะเลือกเนาะมันอยู่ที่อารมณ์ณตอนนั้นว่าอยากจะเป็นยังไงมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บุคคลอื่นที่จะ มากดดันเรามา pressure เราให้ไปในทิศทางที่เขาต้องการจะเป็นเนาะเพราะว่าอันนี้คือทางของเรา แล้วตอนนี้ก็ประมาณว่า ใครมาเล่าอะไรให้ฟังอยากจะทำอะไรทำเลยถ้ามีความสุขก็ทำเลยนะแต่ในใจบางครั้งก็มีคิดเหมือนกันว่า จะทำไปทำไม ทำไปให้ใคร สู เฮ้อ คือ เพื่อนเราหลายคนเนาะก็จะเป็นประเภทเหมือนเราคือไม่มีลูก ก็ แต่เขาก็คงมีความสุขของเขาแบบนั้นไงแต่เราอะเราออกมาแล้วไงเราออกมาจากจุดที่แบบอยู่ในวังวนตรงนั้นแล้วอะ ในกลไกในการทำงานอะไรตรงนั้นแล้วเนาะ ก็จะมองในมุมที่ต่างออกไปซึ่งเราไม่ใส่เราไม่แคร์นะคนจะมองว่าเราขี้เกียจคนจะมองว่าเรา ทั้งที่ยังมีความสามารถทำไมถึง ไม่เดินต่อเนาะไม่พัฒนาไม่มุ่งมั่นไม่อะไรน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ อันนี้ดีที่สุดสำหรับตัวฉันละ ดีสำหรับตัวเราแล้วนะคือรักตัวเอง รักตัวเองใจดีกับตัวเองมีความสุขกับตัวเองความสุขเล็กๆที่ ที่ เขาเรียกว่าอะไรที่มันมีทุกวันอะความสุขของเราคือมีทุกวันนะ วันนี้ ความมุ่งมั่นของเรามีเพียงแค่ว่าวันนี้ฉันจะต้องไปติดต่อTrue Vision ฉันพูดได้ไหมเพราะว่าฉันจะต้องไปเคลมเอาเงิน เรายกเลิก service เนาะทีวีอ่ะไปแล้วทีเนี้ยในตอนนู้นอ่ะในแรกๆอ่ะเมื่อประมาณ 13-14 ปีที่แล้วที่ตอนที่เราติดตั้งอ่ะน่าจะมีการมัดจำอุปกรณ์หรืออะไรไม่รู้คือมันนานจนจำไม่ได้แล้วและพอเราไปยกเลิกอ่ะ มันก็มีเงินคืน เราก็ไปทำเรื่องเงินคืนวันนี้บรรลุ <laughs> เป้าหมายของชีวิตวันนี้แล้วแล้วก็ซักผ้าแล้วตากผ้าแล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็คือฉันมาอัดคลิปให้พวกคุณทั้งหลายมานั่งฟังฉันเมาส์มอย นั่นแหละแค่นี้เอง วันนี้ เรามีความสุขเราก็ประสบความสำเร็จของชีวิตของเราแล้วในวันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ <laughs> เห็นไหม เนี่ยถามว่าเรานิ่งไหมเราไม่ทำอะไรเลยไหมไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่า ความสำเร็จหรือเป้าหมายอะไรของเราอ่ะมันจะเป็น easy easy ง่ายๆเนาะ ง่ายๆที่แบบว่ามันทำวันต่อวันไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็นั่นแหละวันนี้ก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังว่า2ปีเนาะ2ปีกว่าที่ผ่านมามันเปลี่ยนมุมมองของเรามันเปลี่ยนความคิดของเรา จากวันที่เมื่อก่อนที่เคยเป็นคน active คนที่มุ่งมั่นคนที่ทำงานคนที่ มีระเบียบแบบแผนทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็สอนคนโน้นคนนั้นคนนี้เนาะมาในวันนี้ก็คือเป็นวันที่ เฉยชา ชินชาเฉยๆไม่ยินดียินร้ายอะไรกับความสำเร็จ ความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองการที่จะไปให้ถึงจุดสูงสุดของอาชีพการทำงาน เฉยๆแต่ใครทำได้เราก็ยินดีด้วยเนาะ ความสุขใครสุขมันไม่เหมือนกันโอเคจ้ะ bye bye เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่โอเคจ้ะ bye bye จ้า